พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณจอห์น ดี บราวน์ มินนิโซตา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ออกจากพื้นที่ปลอดภัย อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ข้อ 1 ถึง 6 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 10 ข้อ 10 ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ คุณจอห์น ดี บราวน์เป็นพยานว่า
หลายปีก่อน ผมถูกชวนไปทำพันธกิจในต่างประเทศ แต่ผมตอบปฏิเสธ เนื่องจากมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการ ทั้งกิจกรรมของครอบครัว การหางานใหม่ และภาระผูกพันอื่นๆ ผมคิดว่าการเดินทางในครั้งหน้าต่อไปน่าจะเหมาะกับตารางงานของผมมากกว่า แต่หลังจากผ่านไป 2-3 ปี และมีโอกาสในการเดินทางอีกครั้งหนึ่ง ผมก็ยังคงไม่ได้ไป ต่อมาในปี 2005 ผมได้รับเชิญให้ไปทำภารกิจที่กัวเตมาลา แม้ว่าจะมีเรื่องวุ่นวายที่ต้องทำหลายอย่าง แต่ผมกลับรู้สึกว่าพระเจ้าทรงนำให้ผมเดินทางไป ขณะที่ผมอธิษฐานขอการทรงนำในครั้งนี้ ผมได้ตระหนักว่าความขัดแย้งเป็นข้อแก้ตัวที่ผมเอามาใช้ เพื่อหลีกเลี่ยงการก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายของตัวเอง จากการเดินทางในครั้งนั้น ตามมาด้วยการเดินทางอีก7 ครั้งในอีก8 ปีต่อมา เมื่อเราเสนอความช่วยเหลือแก่ผู้ที่เราได้พบ เราก็จะเข้าใจความหมายของคำว่าชีวิตบริบูรณ์มากขึ้นเช่นกัน ผู้คนที่เราพบมีความสุข สันติสุข และความรักต่อพระเจ้า สิ่งเหล่านี้เป็นชีวิตที่บริบูรณ์ ซึ่งสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมแก่ผม การเดินทางครั้งแรกนั้นใช้เวลาเพียงเล็กน้อย แต่เป็นก้าวสำคัญในการดำเนินชีวิตด้วยความศรัทธาของผม เพราะผมเต็มใจละทิ้งสิ่งที่คุ้นเคย และก้าวไปข้างหน้าด้วยความเชื่อโดยวางใจพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าเปิดโอกาสให้ข้าพเจ้าตอบตกลงมากมาย และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้เข้าร่วมพันธกิจข้ามวัฒนธรรม ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเปิดใจข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อจะพร้อมที่จะตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระองค์ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อฟังพระองค์ โดยมองเห็นพระประสงค์ของพระองค์ที่มีในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย และให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยความเชื่อ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ